ยากมากเลยเนาะ คือเปิดให้ทั้งเพลงยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำมั้ง <laughs> เปิดให้ฟังทั้งเพลงยังแบบเฮ้ยเพลงอะไรอะทำไมไม่เคยได้ยิน งั้นเอาอีก เอาอีกเพิ่มอีกเพิ่มอีกเรื่อยๆ
เพิ่ม
มีหนึ่งคนแล้ว ยก
ตอบค่ะ
นานเท่าไหร่
นานเท่าไหร่
นานเท่าไหร่มีความใกล้เคียงมากเลยนะครับ
นานเท่าไหร่
เพลงนี้นานเท่าไหร่ใช่ไหมครับ อันนี้คือเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มีคนยกมือต่อ คือถ้าทายถูกนี่คือชนะเลยเหรอครับ
ได้เข้ารอบเลยค่ะถ้าทายถูกได้เข้ารอบเลย
อ๋อได้เข้ารอบ โอเคครับ ตอบครับ สักเท่าไหร่ถูกต้องครับ ใกล้เคียงมากอะนานเท่าไหร่
นานเท่าไหร่กลับไปนั่งค่ะนานเท่าไหร่นะ
<laughs> จริงเหรอ ไล่เขากลับไปเลยเหรอ <laughs> โอเค
นี่ไม่ไล่กลับบ้านก็ดีแค่ไหน
โอ้โห แรงอะแรงอะบู
คนที่เข้ารอบเรารอบนเวทีก่อนนะคะ
โอเคครับ เชิญครับ ขึ้นแท่น
โอเคห้ามบอกเพื่อนนะห้ามบอกเพื่อนอย่าแอบบอกเพื่อนนะ
นานเท่าไหร่ น่าเสียดายมาก
นิดเดียว
งั้นต่อไปเรื่อยๆเลยอะครับ
ใช่ค่ะเพลงต่อไปเลยค่ะพี่
โอเค อืม เพลงเอาเพลงง่ายๆหน่อยนะ เพลงคนอื่นไม่ได้สิ
พี่อย่าเครียดค่ะ
ไม่เครียดไม่เครียดฮะ
คือกลัวเพี้ยน
พยายามนึกอะไรที่มันท้าทาย
กลัวว่าจะหำแล้วเพี้ยนด้วยไง
<laughs> โอเค ไม่ใช่ครับ โอ้ น่าสงสารอะ
น้อง
โอ้ดูผิดหวังมากเลยอะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม น้องเจ๋งตรงนี้แหละ
ให้ไปแค่สี่โน้ตเท่านั้นเองรีบตอบไปซะแล้ว ครับ
ตอบ ถ้าหาก
เอาเมื่อกี้เขาตอบไปแล้วไงถ้าหาก เมื่อกี้ตอบไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อกี้น้องเขาตอบไปแล้วเอาใหม่ เอาอีกแล้วกันนะ คล้ายๆเพลงโฆษณา
ว่า
ไม่ใช่ครับ
อันนี้เพลงพี่ตู่จริงๆใช่ไหมคะ
เพลง พี่ตู่จริงครับ
อันนี้คือ ไม่ได้มีแววอะไรเลยค่ะ อ่ะฮัมทั้งเพลงไปเลยก็ได้ฮัมไปทั้งเพลงเลย
ผมทำให้พี่อึดอัดหรือเปล่าครับมายืนอยู่ตรงนี้ ดูแบบ
เครียดเครียด
ครับ
มันเครียด
พี่ท่อนฮุกเลยก็ได้ค่ะเผื่อ
อ๋อเหรอท่อนฮุกใช่ไหมอ๋อมันยากไปใช่ไหม
ใช่ใช่ท่อนฮุกเลยค่ะ ใช่ใช่
อะอะไรครับเพื่อนกันทุกทีถูกต้องครับ
เชิญขึ้นเวทีเลยค่ะ
สงสัยต้องรีบออกเพลงใหม่แล้วจริงๆนะครับ <laughs> ที่มันดังๆโอเค
โอเคจะเอาผู้โชคดีแค่สามคนนะคะ อีกแค่สามคนเท่านั้นอีกสามเพลง
อีก3 เพลงนะครั
เอ๊ะ
ใช่
บเพลงของตู่นะครับ
ใช่ค่ะ ตู่ไหนคะ
นี่ฟังกันอยู่ใช่ไหมคะที่ยืนกัน6คนนี่ฟังอยู่เนาะโอเค
เพลงอะไรครับ
อะไรจ๊ะ
เอา
ฮุกแล้วใช่ไหม
เอาอีกเหรอครับ นึกไม่ออกครับ
ฮุกแล้วมันไม่เข้า
ลองดูครับต้องลองครับอันนี้ไม่ลองไม่รู้ เอาหนึ่งสองสามยกมือ ครับผม ถูกต้องครับ เพลงของตู่ไงครับเพลงของตู่เมื่อกี้ผมเน้น เชิญขึ้นแท่นเลยครับ
เชิญขึ้นเลยค่ะมีความมาเหลือมากซึ่งน้องนี่6 โมงไม่ทำอะไรอ่ะก็รอฟังเมโลดี้พี่ตู่อยู่
คือเอาจริงๆคือเริ่มไม่มั่นใจในตัวเองครับเพราะว่าร้องเพลงตัวเองเป็นหลายเพลงแล้วก็ ทุกคนทำหน้าอึ้งมาก
แต่เพลงเมื่อกี้น้องเขาได้
น้องเขารู้ทันทีเลย
จริงเนาะดังกว่าเราเยอะเลย
โอเคเพลงต่อไป
เพลงต่อไป
ครับ ถูกต้องครับ
ตอบสิ
ยืนชิดๆหน่อยค่ะสี่คนยืนชิดๆหน่อย
โอเคนึกออกแล้ว อันนี้ไม่น่าจะมีใครรู้แน่เลยในสี่คนนี้ แต่ต้องลองดูนะครับต้องลองดู เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่แม่น ไม่ได้ครับ ตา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  ขอให้เธอมั่นใจ ไม่ว่าเธอจะ
ว่า
จะมีกันและฉันตลอดไป ครับผม ฉันจะไปกับเธอ ใช่ไหมชื่อเพลง
ใช่
ใช่เหรอ ใช่
ไปไม่ใช่เหรอ
ใกล้เคียงมาก
ไม่ใช่ อ่ะตอบว่าโฆษณาอะไรเพลงโฆษณาอะไร
น่าจะฉันพร้อมจะไปกับเธอนะไม่เป็นไรครับ ขอเชิญขึ้นแท่นเลยครับ ขึ้นแท่นครับ ขึ้นแท่นครับ เพราะผมยังจำชื่อเพลงไม่ได้เลย
โอ้ยลงแล้ว
ขอบคุณมากเลย
นี่ไงงวดเข้าไปทุกทีแล้วค่ะ